คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์จิตใจของพวกหลายสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียวเพราะความรอดของคนชอบธรรมนั้นมาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและเป็นที่ลี้ภัยของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เป็นป้อมปราการของผู้ที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์และพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขาแต่ละคนข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายเชื่อในพระสัญญาของพระองค์จึงเป็นเหตุให้มีโอกาสได้ขอบคุณพระองค์อยู่เสมอสำหรับการทรงนำของพระองค์ในแต่ละสถานการณ์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเมื่อข้าพระองค์หลายนึกถึงพระดำรัสของพระองค์ซึ่งได้ทรงตรัสตักเตือนคาอินที่ว่าถ้าเจ้าทำดีเราก็พอใจรับเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้าเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายขอยอมรับว่า หลายครั้งหลายคราที่พลาดท่าต่อยุทธุบายของพญามารจึงได้ล้มลงในความบาปอย่างที่ไม่ควรจะเป็น ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยในความผิดบาปที่ข้าพงหลายได้กระทำและขอทรงชำระจิตใจภายในให้สะอาดด้วยถ้อยคำของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ข้าพงหลายจึงวิงวอนทูลขอต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเร้าใจคนที่มีตำแหน่งสูงทั้งในภาครัฐและเอกชน ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นหันใจมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายมีความเชื่อร่วมกันว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นคริสเตียน และมีคนงานของพระเจ้าเข้าไปดูแลและปกครองกิจการงานต่างๆในแต่ละภูมิภาคข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอมอบถวายประเทศไทยไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมและทรงนำให้ข้าพงหลายได้มีส่วนในการขยายอาณาจักรปุริตของพระองค์ทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน